โอ้ยผิดต้องเอานี้ลงไปหอมโอ้มาลายจังบ่ทันได้ส่งเลย พอ บาดนี้เดี๋ยวใส่น้ำซุปกันนะโอ้แม่ มาเองเลยครับเนี่ย คือคักเลย แล้วจะกินเหลียพี่น้อง นี่นะโอ้ สุดยอด ใช่ปะหัวเสร็จครับ
ปีกตีน
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งก่อน
บ่
มันจะส่งไง ตักน้ำไปก่อน พี่น้องเลยมาเด้อ บาทนี้ ปีกหนึ่งปีกครับ
อืม น่อง
ตีนหนึ่งตีน
เอาอีก
น่องหนึ่งน่องมันหลายแล้วมันจะมันมีหมองใส่
บ่ โอ้โหน่องไก่โอ้เดี๋ยว
เขาเอิ้นว่าเอียงก็ไม่ตีกวางมาสั่นว่าเบิ่งแน่นะ
ไม่ตีกวางบ่
เออเขาเอิ้นว่าไม่ตีกวาง อันในอันนั้นไง ในเมนูอัน
บ่
อัน ใส่อัน พญายสู้
รถทำบ่ใส่เลยนั่นละ
เอาใส่พญายสู้เอาผู้ใดมากก็ใส่
พริกผงมัน
พริกป่นก่อน โอ้พริกป่นบ่ได้นี่ก็ปลูกใส่ใส่นี่นะ
เดี๋ยวหากระปุกมาใส่
พริกป่นมาแต่บ้านมันนี่ เผ็ดเผ็ดอันนี้เผ็ดอีหลีอย่าใส่หลายเด้อดิเผ็ด พริกป่นคุกนี่ พอ
น้ำส้ม
เดี๋ยว เดี๋ยวมานะ พอก่อน ยังอีกบ้านน้ำปลาดิ ชิมก่อนชิมก่อน
ซิมเบิ่งก่อน รสจืดจักหน่อยเด้อ
โอ้ไปกินอยู่ร้านไทยมื้อนั้นผิดหวังขนาด บ่แซ่บส่ำปานนี้เลย พูดนะอืม ครับ อืม
ที่
ชิมก่อน
ขาดหยัง
โอ้ยพอแล้ว นิดหน่อย พอเลย อืมจวด
น้ำน้ำใหญ่ <laughs> มะละกินกับเนี่ยมะละ
ครับเรา อืม
ใบขึ้นใจด้วยนานแล้ว
พอแล้วพอแล้ว ครับ
อืม ก๋วยเตี๋ยวกินกับ ข้าวเหนียวมันจังเข้ากัน แต่ว่า ตะเกียบส่วนตัวเลยพี่น้องอืม อื้อหือ
เจ้า
ข้าวเหนียวมัน
ผมจะมีเขาเย็นไหม
อืม
นี่ครับ
กินฮ้อนบ่แซ่บข้าวเหนียวเพราะว่ามันมาน้ำฮ้อน อื้อหือ
มักใครบ้าง <coughs> อืม จำน้ำ
โอ้โหสุดยอดพี่น้อง